vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro และ vivo X สามศูนย์ศูนย์ เปิดตัวในประเทศจีนกับการเปิดตัวที่น่าติดตาม จะมีอะไรให้เราเห็นอย่างใหม่ในเครื่องใหม่ของ vivo วันนี้ มาดูกันว่ามีอะไรให้เราเปิดตาไปสำรวจกันเลย vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series การเปิดตัวที่น่าตื่นเต้น vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series เป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่เปิดตัวในประเทศจีนล่าสุด มีการเปิดตัวด้วยกัน สอง รุ่นคือ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro และ vivo X สามศูนย์ศูนย์ ทั้งคู่มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ที่เป็นชิปเซ็ตเรือธงล่าสุดของ MediaTek และมีขนาดตัวเครื่องแบบ compact ที่สะดวกในการจับใช้งานได้กระชับมือ แต่ที่น่าสนใจคือการที่ vivo ยังคงมีการร่วมพัฒนากับแบรนด์ ZEISS สำหรับกล้องของเครื่องนี้คือสิ่งที่ทำให้เครื่องของ vivo มีคุณภาพการถ่ายรูปที่ดี และเป็นเครื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro กล้อง ZEISS และการถ่ายภาพระดับมืออาชีพ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro มาพร้อมกับหลังหลัง ZEISS ทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งมีกล้องหลักเซ็นเซอร์ Sony LYT แปดสองแปด ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ยี่สิบแปด นิ้วความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี มีกันสั่น Gimbal O I S ที่ช่วยให้ภาพไม่มีความเคลื่อนไหว และยังมีกล้อง Ultra Wide และ Telephoto ที่มีความละเอียดสูงทั้งหมดมีการเคลือบ ZEISS T เพื่อช่วยให้การรับแสงของกล้องดีขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือการที่ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro มีการถ่ายภาพระดับมืออาชีพ ซึ่งสามารถถ่ายดีในทั้งแสงน้อยและแสงสว่าง และยังสนับสนุนการถ่ายวิดีโอ สี่ เค หนึ่งสองศูนย์ เอฟ พี เอส ด้วย Dolby Atmos ทำให้เป็นเครื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพและวิดีโอ สเปคของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro ขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เก้าสิบแปด x เจ็ดสิบห้า สี่สิบแปด x เจ็ด เก้าสิบเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยหกสิบหก กรัม หน้าจอ แอล ที พี AMOLED กว้าง หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดสูง สองพันแปดร้อย x หนึ่งสองหกศูนย์ พิกเซล และ refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ RAM สิบหก จี บี ROM ห้าร้อยสิบสอง จี บี ระบบปฏิบัติการ OriginOS บนพื้นฐาน Android สิบหก กล้องหลัง ZEISS สาม ตัว กล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และ Telephoto สองร้อย เอ็ม พี กล้องหน้า ห้าสิบ เอ็ม พี เครือข่าย ห้าจี สี่จี แอล ที อี สามจี สองจี การเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี โอ ที จี ยู เอส บี Type C สามจุดสอง ระบบเสียง ลำโพงคู่สเตอริโอ ระบบความปลอดภัย สแกนลายนิ้วมืออัลตราโซนิก สแกนใบหน้า แบตเตอรี่ หกห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ เอช ชาร์จเร็วผ่านสาย เก้าสิบ ดับเบิลยู และไร้สาย สี่สิบ ดับเบิลยู vivo X สามศูนย์ศูนย์ กล้อง ZEISS และขนาดตัวเครื่อง Compact vivo X สามศูนย์ศูนย์ มีขนาดตัวเครื่องที่ Compact มากกว่า แต่ยังมีชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ที่แรงเช่นเดียวกัน และยังมีการร่วมพัฒนากับ ZEISS สำหรับกล้อง กล้องหลังของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ มี สาม ตัวกล้องหลักเซ็นเซอร์ Samsung เอช พี บี ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ นิ้วความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี กล้อง Telephoto Sensor Sony LYT หกศูนย์สอง ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้อง Ultra Wide Sensor Samsung เจ หนึ่ง ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี สเปคของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ ขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สิบเจ็ด x เจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบสอง x เจ็ด เก้าสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม หน้าจอ แอล ที พี AMOLED กว้าง หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด สองพันหกร้อยสี่สิบ x หนึ่งสองหนึ่งหก พิกเซล และ refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ RAM สิบหก จี บี ROM ห้าร้อยสิบสอง จี บี ระบบปฏิบัติการ OriginOS บนพื้นฐาน Android สิบหก กล้องหลัง ZEISS สามตัว กล้องหลัก สองร้อย เอ็ม พี Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และ Telephoto ห้าสิบ เอ็ม พี กล้องหน้า ห้าสิบ เอ็ม พี เครือข่าย ห้าจี สี่จี แอล ที อี สามจี สองจี การเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี โอ ที จี ยู เอส บี Type C สามจุดสอง ระบบเสียง ลำโพงคู่สเตอริโอ ระบบความปลอดภัย สแกนลายนิ้วมืออัลตราโซนิก สแกนใบหน้า แบตเตอรี่ หกพันสี่สิบ เอ็ม เอช ชาร์จเร็วผ่านสาย เก้าสิบ วัตต์ และไร้สาย สี่สิบ วัตต์ ราคาและการขาย vivo X สามศูนย์ศูนย์ Pro มีราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และ vivo X สามศูนย์ศูนย์ มีราคาเริ่มต้นที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่น บาท สำหรับการขายในประเทศจีนการขายแบบ global รวมถึงประเทศไทยยังต้องรอลุ้นกันยาวๆ และนี่คือสิ่งที่เราได้รู้จากการเปิดตัวของ vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series มีการเติบโตในเทคโนโลยีการถ่ายรูปและการปรับปรุงในเครื่องที่น่าสนใจคุณคิดว่าจะเลือกซื้อเครื่องใหม่ของ vivo ไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปิดตัวนี้ ชื่นชอบการปรับปรุงใดบ้าง มาพูดคุยกันในกลางคนรักเทคโนโลยี